และในช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปล้วงลึกและตามติดนางเอกคนนี้อีกครั้ง ที่เธอสามารถโด่งดังไปไกลถึงเมืองจีน และเพราะอะไรทำให้เธอไปไกลได้ขนาดนี้ คุณผู้ชมพร้อมหรือยังที่จะไปตามติดเส้นทางของเธอ
และนั่นคือภาพยนตร์หญิงรักหญิงเรื่องแรกที่ปลุกกระแสนิยมในยุคปัจจุบัน แต่ถึงแม้ว่ากระแสของภาพยนตร์เรื่องนี้ในประเทศไทยอาจจะไม่ดังเปรี้ยงปร้างเท่าที่ควร แต่เมื่อภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ถูกนำไปฉายที่ประเทศจีน ก็ทำให้มีกระแสดีเกินคาด จนเราคาดคิดไม่ถึง ส่งผลให้ออมสุชา และตินาสุพนาถโด่งดังที่ประเทศจีน และมีแฟนคลับอย่างเหนียวแน่นเลยครับ อีกด้วยภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้เหล่าบรรดาแฟนคลับที่จีน ต่างยกให้ออมและตีนา กลายเป็นคู่จิ้นคู่แรกของไทยที่โด่งดังที่จีนเลยทีเดียว และด้วยความที่เธอเป็นนักแสดงชาวไทยที่โด่งดังอย่างมากที่ประเทศจีน เลยทำให้เหล่าบรรดาแฟนคลับต่างตั้งชื่อให้สาวออมว่า หลีไห่น่า
我是李海娜สมัยก่อนคือมีมี manager เป็นคนไต้หวันนะคะแล้วก็ก็เขาจะให้ซินแสที่ไต้หวันน่ะเหมือนดูดวงให้แล้วก็ตั้งชื่อให้เราค่ะเขาบอกว่าชื่อเนี้ยเป็นแบบเหมือนเป็นมงคลกับเราคือหลีคือแซ่หลีออมก็คือแซ่หลีแล้วก็ไหน่าคือมันจะแปลว่าท้องทะเลด้วยแล้วก็มีคำว่าเหมือนแบบ เอ่อสวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ ออกฉายที่จีนได้ไม่นาน ทั้งสาวออมและตีนาถูกยกให้เป็นคู่จิ้นเป็นที่เรียบร้อย ทั้งคู่ก็ได้เดินสายออกงานร่วมกันที่ประเทศจีนมากขึ้น และยิ่งตอกย้ำกระแสความแรงเข้าไปอีก เมื่อสาวออมสุชาได้มีภาพยนตร์เรื่อง Yes or No สอง รักไม่รักอย่ากักเลย
ผู้หญิงกับผู้หญิง จะอยู่จะดูแลกันยังไง แต่งงานกันยังไง พายเคยฝันว่าพายอยากมีลูก มีครอบครัวที่สมบูรณ์ แต่พายไม่สนน่ะ พายเลือกทิน แล้วพอวันหนึ่งที่หมดรักกันแล้วอะ คิมก็หายไปซะเฉยๆ
คิมไม่เคยหมดรักพายเลยนะ
แล้ววันที่พายร้องไห้จนเกือบตายอ่ะคิมไปอยู่ที่ไหนเหรอ
และภาพยนตร์เรื่องนี้บอกได้เลยครับว่าประสบความสำเร็จมากกว่าภาคแรก อีกทั้งยังมีแฟนคลับมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นที่ฮ่องกง สิงคโปร์ และมาเลเซียอีกด้วย หลังจากที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ออกจากโรงไป แต่ความฮอตของสาวออมและตินายังคงไม่หมดไป เพราะทั้งคู่ยังควงกันออกงานที่ประเทศจีนอยู่อย่างบ่อยๆ
甜蜜蜜，你笑得甜蜜蜜，好像花儿开在春风里，开在春风里。在哪里，在哪里见过你？
ถ้าอยากให้แบบเราสองคนเนี่ยเผาแต่ละคนให้ฟังหน่อย
ใครก่อนดีคะ
อ๋อ
要先从哪一位开始？
啊，抢着说，抢着说，抢着说，来，
要先让哪一位先开始？
คือเขาเป็นคนแบบที่ชอบแบบ
忍不住了。
แฟแฟชั่นในแบบโอ๊ย เป็นแบบชอบทำอะไรที่แบบว่าเกินเกินจริงแบบยอมอดทนแบบแบกตุ๊กตาตัวใหญ่ใส่ในกระเป๋าเพื่อแค่ให้กระเป๋าแบบเป็นทรงที่สวยตามตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ความแรงของสาวออมยังไม่ซา เพราะเธอยังได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ Yes or No สอง ในเพลงหวงห่วง ที่ได้รับรางวัลสุดยอดเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อีกด้วยครับ อีกทั้งเพลงนี้ยังได้รับความนิยมจากเหล่าบรรดาแฟนคลับในประเทศจีนอีกด้วย
ก็มันห่วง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 ใกล้กันอย่างนี้แล้วใจมันเต้นรัวกลัวกลัวกลัวเธอจะหายไปอยู่ที่ไหน อย่าอยู่ใกล้ใครอย่าไปชอบใครก็ใจฉันมันทั้งห่วงและห่วง
หลังจากการเดินสายมีตติ้งพบปะแฟนคลับที่ประเทศจีน สาวออมก็ได้กลับมารับงานละครอีกครั้งกับทางช่องเคเบิลยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยกับเรื่องรักนี้ชั่วนิรันดร์ที่เธอได้ประกบคู่กับพระเอกตลอดกาลที่มากฝีมืออย่างพี่ติ๊กเจษฎาพรผลดีนั่นเอง
เธอเองก็เหมือนกัน ดูเอาแต่ใจตัวเองเหมือนเดิม
อืม ทำไมพวกเรียนศิลปะนี่ชอบปากร้ายนะ
ใครบอกเธอ
ก็พี่อ่ะคอยแหย่ฉันตลอดเลย
ชีวิตพี่เป็นยังไงบ้างนะ ถ้าไม่มีเธอ
เขาก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีพี่เนี่ย จะเป็นยังไงก็ไม่รู้
แต่ชีวิตของพี่มีสิ่งที่สวยงามอยู่บ้างนะ ก็เพราะมีเธอเนี่ยแหละ <laughs>
และถึงแม้ละครเรื่องนี้จะยังไม่ดังเปรี้ยงปร้างเท่าไหร่ แต่สาวออมก็ยังไม่ย่อท้อ เธอยังคงเดินหน้าทำหน้าที่ของเธอต่อไปอีกเรื่อยๆ หลังจากนั้นเธอก็ได้มีละครซีรีส์ออกมาอีกครั้งกับเรื่อง Full House วุ่นนักรักเต็มบ้าน ที่เธอประกบคู่กับพระเอกหน้าสวยอย่างหนุ่มไม้พิรัตน์
น่ากินจัง อะไรอะไรอะไรเอาว่า ไม้เดียวแบ่งกันก็พอเนาะ ร้อนใช่ไหม
ไม่อร่อยนะ
จริงเหรอเอาน่ากินกินบ้างดิ ซื้อเสื้อเด็กไปใส่ทั้งตัวไหม
โตแล้ว
และละครเรื่องนี้เองที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และการแสดงที่เข้าขาของทั้งคู่นั้น ก็ทำให้หลายคนเกิดอาการฟิน จนทำให้ทั้งคู่ถูกยกให้เป็นคู่จิ้นกันเลยทีเดียว แต่กระแสความแรงของพวกเขาไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยเท่านั้น ยังโด่งดังไปไกลถึงประเทศจีนด้วย และด้วยความแรงของละครเรื่องวุ่นนักรักเต็มบ้าน อีกทั้งกระแสความจิ้นของทั้งคู่ที่กำลังมาแรง เลยทำให้ทั้งคู่จัดมีตติ้งอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อเอาใจแฟนคลับที่ประเทศจีนด้วยครับ
งานจะเกิดขึ้นเดือนหน้าค่ะ เดี๋ยวประชาสัมพันธ์งานนิดนึง <laughs> เอ่อเป็นเป็นงาน
วันที่ Mike Aom Asia Tour ใช่ไหม Mike Aom Asia Tour Fan Meeting
Life in China
Live in China ครับผม
ค่ะเดือนสิงหาค่ะ วันที่สิบหกจะไปที่เซี่ยงไฮ้
เซี่ยงไฮ้เวลาหกโมงเย็นนะครับผมส่วนวันที่สิบเจ็ดเนี่ยเราก็จะไปที่กวางโจวเวลาทุ่มหนึ่งครับผมไปทั้งหมด
ค่ะ อ่าเฟสแรกสองที่ก่อน
สองที่ก่อนครับผมซึ่งในอนาคตเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะมีไปที่อื่นอีกหรือเปล่าอันนี้ก็เดี๋ยวจะรอดู feedback ด้วยนะครับผมคือถ้าใครอยากจะเอ่อดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ไปที่
ดู feedback ดู feedback
Facebook นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ฟรอนต์ไนน์ ได้นะครับผมเรามีโชว์เซอร์ไพรส์ค่อนข้างเยอะครับผมก็ มีร้องเพลงที่แน่นอนว่าแฟนๆจีนเนี่ยจะต้องชอบแน่นอนครับผมแล้วก็มีโชว์พิเศษนะครับคู่ของคู่เราด้วยนะครับผมแล้วก็ยังมีกิจกรรมกิจกรรมอีกมากมายนะครับที่จะให้แฟนๆได้ใกล้ชิดกับตัวพวกเราด้วยครับ
ของของออมเนี่ยจริงๆออมเคยเคยไปจัดแล้ว แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ไปกับไมค์
ครับ
ค่ะ เป็นครั้งแรกเลย แล้วก็จริง ๆ รู้สึกตื่นเต้นมากไม่ได้จัด fan meeting มาประมาณปีปีถึงสองปีอะไรเงี้ยค่ะตั้งแต่ถ่าย
อ่านึกว่าสิบปีเนาะ
ไม่ขนาดนั้นตั้งแต่แบบยุ่งๆกับการทำงานอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเรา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 
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่กลับไป fan meeting แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่ เหมือนจัดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีในเมืองจีนเลยอะค่ะ
อืม
จริงๆออมอะเต้นไม่ค่อยเก่ง <laughs> ออมก็จะแบบอาศัยแบบ acting อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราจะมีเล่นเอ่อละครเหมือนคล้ายๆเป็นละครใบ้อะไรอย่างงี้ด้วยค่ะเพราะว่าเราจะ
ใช่ใช่
เหมือนเราจะสื่อสารกันยากใช่ไหมคะเราก็จะใช้วิธีเล่นเล่นละครใบ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเราเตรียมโปรเจกต์นี้มาประมาณสองเดือนเนอะ
ใช่ครับก็ผ่านอุปสรรคกันมาค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราเราพยายามจัดกันเองครับ
สองสามเดือน ใช่ค่ะพวกเราสองคนพยายามจัดกันเองค่ะโดยการแบบว่าเหมือนเราเราคิดว่าถ้าเรา
ฮะ
control งานเองเนี่ยเราควบคุมโชว์ทุกอย่างอ่ะมันจะออกมาอย่างที่เราอยากให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหาสปอนเซอร์เองใน
ฝ่ายหาสปอนเซอร์ของผมครับผมนะฮะเก่งมาก
ในลูกค้าที่ที่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใครที่อยากอยากไปประชาสัมพันธ์แบรนด์กับเราที่ที่เมืองจีนเนี้ยก็ก็มีคนให้การสนับสนุนเยอะมากเลยค่ะจริงๆก็ออมกับไม้ละค่ะเป็นโต้โผใหญ่เหมือนนำทางไปก่อนให้กับนักแสดงหลายๆคนในเมืองไทยที่คือออมเชื่อว่าตอนนี้มันเป็นกระแสที่คนไทยหลายๆคนเนี่ยคือไม่ใช่แค่ออมกับไม้อะค่ะไปมีชื่อเสียงอยู่ต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศจีนซึ่งซึ่งมีมีประชากรเยอะมากแต่ว่า เออยังยังไม่ค่อยมีการจัดงานอย่างเงี้ยอย่างเป็นทางการแต่ว่าอย่างเกาหลีอย่างญี่ปุ่นเงี้ยเขาเคยจัด Asia tour กันในประเทศเราเยอะแล้วอะไรเงี้ยก็เป็นเป็นเอ่อโอกาสดีที่เราจะแบบไปจัดที่ต่างประเทศบ้างอะค่ะตอนนี้ก็คือน่าจะขายตั๋วเกือบหมดแล้วอะค่ะจากจากที่ได้ได้ feedback มาก็ดีใจมากค่ะเพราะว่าเหมือนเป็นงานแรกที่เราจัดกันเองด้วยค่ะ
ครับผมฮะก็ครอบครัวออมหนึ่งร้อยใบนะครับผมครอบครัวไม่ด้วยหนึ่งร้อย
<laughs> ใช่ไหมบ้า
และเมื่อเราถามถึงเรื่องที่ว่าทำไมแฟนคลับที่จีนถึงได้ปลื้มผลงานของพวกเขาอย่างมากมาย พวกเขาจะตอบว่ายังไง ไปชมพร้อมกันครับ
ออมว่าน่าจะเป็นเอ่อลักษณะนิสัยของคนไทยเนาะ
น่าจะเป็น culture ของเราเป็นเป็นวัฒนธรรมของเราที่แบบเราเวลาเราเล่นละครเนี่ยเราก็ส่วนใหญ่เราก็ใช้วัฒนธรรมของเขาของเราความเข้าใจในในมุมมองของเราอะครับผมซึ่ง
culture อ่า ค่ะ
มันก็ทำให้เหมือนกับอาจจะมีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่ทำให้เอ่อคนจีนมาสนใจละครไทยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อือฮึ ค่ะอาจจะด้วยแล้วก็อาจจะเป็นการการวางตัวของนักแสดงไทยอะค่ะคือคือเราก็เป็นแบบเนี้ยเราก็เป็นธรรมชาติเวลาเราอยู่กับพี่ๆนักข่าวหรืออยู่กับเออแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อนข้างจะเป็นตัวเองไม่ได้ว่าเออไม่ได้มีกำแพงหรืออะไรเยอะอะค่ะก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาแบบประทับใจนักแสดงไทยด้วย
อืม
แต่แล้วเหล่าบรรดาติ่งทั้งหลายของสาวไม้และออมก็ต้องฝันสลาย เพราะได้เกิดเหตุการณ์ช็อกวงการ เมื่อหนุ่ม mike pirat ออกมายอมรับต่อสื่อว่าเขามีลูกแล้วจริง และจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้กระแสคู่จิ้นของไม้ออม drop ลงไปเลยทีเดียว
ก็อาจจะเป็นเพราะซีรีส์จบด้วยแล้วก็อาจจะยังไม่ค่อยได้มีงานร่วมกันอยู่ในช่วงแบบว่าเออเดือนหน้าอะไรเงี้ยค่ะถึงจะเปิดกล้องก็เลยยังไม่ได้มีผลงานออกมาอะไรเงี้ยค่ะเพราะไม้มีลูกหรือเปล่า
เหมือนหลังจากน้อง
หนู หนูเห็นตั้งแต่เขามีลูกนี่เขายังไม่หายไปจากหน้าสื่อเลยนะ เรื่องลุ้นให้เป็นแฟนกันใช่ไหมคะ ก็อาจก็ต้องยอมรับนะคะว่าว่าว่า drop ไปจริงๆ ซึ่ง คือถ้าเรามองในมุมกลับกันเนี่ย ความเป็นเพื่อนมันชัดเจนเด่นขึ้นมาอะไรเงี้ยก็ก็อาจจะเราก็เคลียร์ในเรื่องตรงนี้ว่าเราเราก็เป็นเพื่อนกันจริงๆจริง ๆ แล้วถ้าที่ผ่านมานับจริงๆเรางานคู่ด้วยกันก็ไม่ได้เยอะมากอยู่แล้วอะค่ะอ๋องานต่างประเทศเหรอคะจริง ๆ แล้ว มีค่ะ แต่ที่ไม่มีเลยคือคือคิวไม้ค่ะ <laughs> คิวไม้คือไม่มีเลย คือแต่หนูหนูเข้าใจค่ะ หนูคิดว่าเออจากที่หนูเคย plan เอาไว้ว่าเออเราเราอาจจะอยากไปหลายหลายประเทศเนาะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหนูรู้สึกว่า เพื่อนร่วมงานหนูอ่ะเขามีบทบาทอีกบทบาทหนึ่งเพิ่มขึ้นมา คือเราต้อง support เขาว่าเฮ้ย
อืม
ไม้น่ะนอกเหนือจากทำงานแล้วไม้ต้องยอมรับว่าไม้มีอีกบทบาทหนึ่งซึ่งไม้ต้องทำให้ได้ดีเท่าๆกัน
ล่าสุดเห็นบอกว่าไม่ไม่ค่อยกล้าไปเยี่ยมน้องแม็กเวลแล้ว
ก็ก็ก็มีหนึ่งความคิดนะคะว่าเราก็ เราก็อาจจะชั่งใจเนาะถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีโอกาสเราต้องคิดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยด้วยเวลาตรงนี้ก็อาจจะยังไม่มีโอกาสแน่นอนอยู่แล้ว
ก็เลยอาจจะไม่ได้ค่อยได้เจอกันช่วงนี้
เออใช่ค่ะไมค์ก็ไม่ได้เจอ
เออ เออแต่ไม่ได้เป็นเออแต่ไม่ได้เป็นเพราะแบบว่าข่าวกระแสโจมตีเราถึงแบบไม่ค่อยอยากไปอะไรอย่างงี้ป่ะ
<laughs> ไม่ค่อยได้เจอไม่ได้เป็นเพราะว่ากระแส อะไร ก็จริงๆก็มีส่วนนะคะก็
อืมอืม
อะไรที่ มันเสี่ยงต่อการที่จะทำให้คนไม่พอใจหรือว่ากระทบกับครอบครัวเขา เรารู้สึกว่าถ้าเราอยู่นิ่งๆมันอาจจะ
อืมอืม
มันอาจจะดีกว่าค่ะ
อืม
ในในไอจีอะไรเงี้ยก็ก็มีคนว่าประมาณนึงเหมือนกันค่ะว่าแบบ เฮ้ยแรงเนาะทำไมทำไมไปไปถึงที่เลยแล้วก็รู้สึกว่าก็เราก็ไปเยี่ยมลูกเพื่อนเราแล้วแบบเพื่อนเราก็ยินดีแล้วก็ชวนเราไปคือเพื่อนเราเขาก็
อืม อืม
happy อยู่แล้วเขาก็แค่อยากจะแชร์ moment เหล่านี้ค่ะให้กับ
อืม
ให้กับคนที่ที่อยู่รอบตัวเขาบ้างอะไรแค่นั้นเองส่วนใหญ่จะได้คุยกับกอล์ฟมากกว่าค่ะเพราะอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาก็บอกเออไม่ไม่ต้องไม่ต้องคิดมากหรอกเขาก็โดนเหมือนกันแล้วก็ทุกคนก็
อืม
เหมือนอยู่ที่อยู่ที่เรามากกว่าค่ะว่าเราเราคิดยังไงถ้าเราคิดคิดดีก็ไม่ต้องคิดมากค่ะ
อืม
ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ ที่เธอได้โด่งดังมาไกลถึงขนาดนี้ เพราะฝีมือทางการแสดงของเธอนั้นไม่ธรรมดา ถึงได้มีแฟนคลับที่ประเทศจีนอย่างมากมาย แต่เรื่องราวของเธอครั้งหน้าจะเป็นอย่างไร ต้องคอยติดตามนะครับ